โอ๊ย โอ้ย ตาย เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ มันแบบว่ามันเตือนบอกว่า อิหยังกะโทรศัพท์มันฮ้อนเกินไปว่าซั่น บัดนี้ เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ มูนาขึ้นไลฟ์กี่นี่เนี่ย เมื่อกี้อะ มูนาขึ้นไลฟ์มันนานไหมเนี่ย เมื่อกี้อะ โอ้ ตาย เมื่อกี้มันบอกว่าโทรศัพท์มันฮ้อนเกินไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาใช้หลายว่าซั่น โอ้ เอาจั่งใดดีเนาะบัดทีนี้เนาะ ถ้าจั่งซั้นกะ เมื่อกี้บ่ฮู้ว่าอยู่ได้ฮอดจักชั่วโมงแล้ว จำบ่ได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาใหม่ ตัวนี้ ขึ้นตัวนี้ใหม่ก็จะเอาบ่อันนี้หลายเนาะจ้ะเนาะ กำลังคุยอันนี้ กำลังคุยกับเพื่อนๆ อยู่กะ ระบบก็เตือนมาเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาโทรศัพท์มันอันนี้หลาย ตอนนี้ก็จะมาไลฟ์ต่ออีกประมาณจัก เอาอีกจักเท่าไหร่ เพิ่นบอกว่าอย่างน้อยๆ ก็ต้องน่าจะจัก ถ้าได้ขึ้นก็คือเอาจัก 30 นาทีแม่นบ่คะ เพราะว่าอันนี้ไลฟ์ทางโทรศัพท์เนาะ จะบ่ได้ไลฟ์ทางคอม ทางคอมมันก็จะแบบว่ามีโตที่แบบว่าอัน ไอ้หยังก็ ไอ้ความร้อน แต่ว่าทางนี้มันสิเป็นไอ้ บ่มีโตไอ้หยังก็ตัวดูดความร้อนเนาะจ้ะ เนี่ย ถ้าเฮาเปิดคอมมันก็จะเสียงดังเนาะจ้ะเนาะ มันจะมีเสียงเข้ามาจั่งซี้นี่ค่ะ เพราะเฮาเสียบแบบว่าเฮาอันมีลมอันนี้ แต่ว่าถ้ามือถือเฮาสิบ่ เห็นบ่เนี่ย อินเทอร์เน็ตบ่อันนี้แล้ว มันบอกว่าอินเทอร์เน็ตบ่ค่อยอันนี้ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีแล้วค่ะ เป็นยังไงเนาะ เนาะ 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 อย่างนี้นะ น้องเกียวต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง รู้สึกว่า เดี๋ยวน้องเกียวเอานี่ออกไปก่อน เดี๋ยวมูนาปิดของน้องเกียวไปก่อน โอเค